ยาพอดีกับยาลดกรดหนึ่งกรัมนะครับจึงมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ คูณ สิบกำลังลบสองนะครับลบด้วย ห้าจุดสาม คูณ สิบกำลังลบสามได้ค่าเท่ากับ สี่จุดเจ็ด คูณ สิบกำลังลบสาม โมลครับ
ค่ะ
เนื่องจากยาลดกรดที่เราใช้ในการทดลองนี้นะครับจะมีโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตเป็นองค์ประกอบ ซึ่งโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตนี้นะครับเมื่อทำปฏิกิริยากับกรดไฮโดรคลอริกนะครับจะได้ดังสมการนี้ครับ จากสมการนะครับจะเห็นว่าสารละลายกรดไฮโดรคลอริกนะครับทำปฏิกิริยากับโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตจะได้เป็นสารละลายโซเดียมคลอไรด์ได้น้ำและก็แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ครับซึ่งจากการทดลองนะครับที่เราเห็นแก๊สเกิดขึ้นนะครับก็คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดขึ้นนี่เองครับ
ค่ะ
ทีนี้นะครับเมื่อพิจารณาสมการนะครับจะเห็นว่ากรดไฮโดรคลอริกนะครับกับโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตมีอัตราส่วนในการเกิดปฏิกิริยานะครับก็คือเป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นนะครับจากเมื่อสักครู่นะครับเราได้คำนวณจำนวนโมลของ กรดไฮโดรคลอริกนะครับจะได้ค่าเท่ากับ สี่จุดเจ็ด คูณ สิบกำลังลบสาม โมล นั่นแสดงว่าโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตก็จะต้องมีจำนวนโมลเท่ากับ สี่จุดเจ็ด คูณ สิบกำลังลบสาม โมลด้วยเช่นกันครับ
ค่ะ
ทีนี้นะครับเราทราบจำนวนโมลแล้วนะครับถ้าเราจะหาจำนวนมวลนะครับเราเราก็เอาจำนวนโมลนี้นะครับมาคูณกับมวลโมเลกุลของ โซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตนะครับก็จะได้เท่ากับ สี่จุดเจ็ด คูณ สิบกำลังลบสาม โมลนะครับคูณด้วย แปดสิบสี่ กรัมต่อ หนึ่ง โมลนะครับก็จะได้ค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสามเก้า กรัมครับ
ค่ะ
แสดงว่านะครับในยาลดกรดนะครับที่เราชั่งมา หนึ่ง กรัมนะครับมีโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตอยู่ประมาณนะครับ ศูนย์จุดสามเก้า กรัมนะครับเมื่อคิดเป็นร้อยละนะครับก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดสามเก้า กรัมนะครับหารด้วย หนึ่ง กรัมคูณด้วย หนึ่งร้อย ก็จะได้เท่ากับ สามสิบเก้า ครับแสดงว่าในยาลดกรดนะครับมีโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตอยู่ร้อยละ สามสิบเก้า โดยมวลนะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับดังที่เคยบอกคุณศิรัตน์ไว้แล้วนะครับว่า ในตอนแรกที่เรา เติมน้ำลงในยาลดกรดนะครับ
ค่ะ
โซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตบางส่วนได้เกิดปฏิกิริยาไปแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นค่าที่เราคำนวณได้ก็คือค่าที่เหลือจากการเกิดปฏิกิริยานะครับ
ค่ะ เข้าใจแล้วล่ะค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณสนธิมากเลยนะคะ ที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับการหาปริมาณสารลดกรดในยาลดกรดค่ะ
ครับยินดีครับ